บิ๊กป้อมปลื้ม พ.ร.บ.อากาศสะอาดใกล้ความจริง พลังประชารัฐย้ำ กองทุนอากาศสะอาดคือหัวใจของกฎหมาย พ.ร.บ.อากาศสะอาดเป็นหนึ่งในกฎหมายที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ผลักดันมาอย่างต่อเนื่อง ด้วยจุดยืนต้องการให้คนไทยทุกคนได้รับอากาศบริสุทธิ์อย่างเท่าเทียมกัน ขจัดปัญหา พัฒนาทุกพื้นที่ โดยไม่ได้มุ่งผลประโยชน์ทางการเมือง ล่าสุดร่าง พ.ร.บ.บริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร วาระ 2 ในวันที่ 24 กันยายน 2568 มีโอกาสสูงที่จะผ่าน และหากไม่ติดขัด กฎหมายฉบับนี้สามารถประกาศใช้ได้ก่อนสิ้นปี 2568 ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 และยกระดับการจัดการมลพิษให้ประเทศไทยและเพื่อนบ้านอย่างยั่งยืน
ร้อยตำรวจเอกวัฒนรักษ์ อำนรรฆสรเดช รองประธานคณะกรรมาธิการอากาศสะอาด พรรคพลังประชารัฐ
กล่าวถึงร่าง พ.ร.บ.ฉบับนี้ว่า แม้กฎหมายจะบังคับใช้เฉพาะในไทย ก็ช่วยสร้างกรอบเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านได้ เพราะกว่า 23.7% ของฝุ่นในไทยมาจากต่างประเทศ และฝุ่นจากไทยก็ส่งผลกระทบข้ามพรมแดน กฎหมายนี้กำหนดบทลงโทษทั้งปรับและจำคุก เหมือนกรณีสิงคโปร์ที่ใช้กับอินโดนีเซีย เรื่องการเผาพื้นที่เกษตร อย่างไรก็ตาม
ร้อยตำรวจเอกวัฒนรักษ์
ยังแสดงความกังวลต่อข้อเสนอให้ตัดหมวด 6 กองทุนอากาศสะอาดออกจากกฎหมาย เพราะกองทุนนี้เป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้สิทธิในการหายใจอากาศสะอาดเกิดขึ้นจริง หากตัดออกไป กฎหมายจะเหลือเพียงชื่อแต่ไร้เขี้ยวและฟัน ประชาชนยังต้องเผชิญฝุ่นพิษโดยไม่มีทางเลือก ซึ่งขัดกับเจตนาร่างกฎหมายฉบับนี้ที่ต้องการเสนอสิทธิของประชาชนในการหายใจอากาศสะอาด การเข้าถึงข้อมูล และการมีส่วนร่วมออกแบบมาตรการจัดการมลพิษ สืบจากข่าว รายงาน
ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน